ดอกว่านสี่ทิศ ดอกว่านสี่ทิศงามๆเนาะ มื้อนี้ก็ยังอยู่ในมื้อบุญสงกรานต์เนาะ โชคดีที่ว่าดอกว่านสี่ทิศนี่ ก็ยังบานอยู่เนาะ บางซุ้มบางต้นเนาะ มันก็ได้เหี่ยวลงไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นก่อน ตัวนี้ออกดอกนำหลัง ก็เลยยังอยู่ในช่วงสงกรานต์ก็ได้เห็นดอกอันนี้งามๆเนาะ ดอกสีส้ม